สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์หัวข้อ Random นะคะ วันนี้ขอนำเสนอหัวข้อเหตุผลที่เขา return กลับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาคืนดีกับเราทั้งๆที่ความสัมพันธ์เรากับเขาก็จบกันไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กวางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนช่อง edinnosstarot99 นะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลา อิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขา ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ นี่เป็นรสชาติดั้งเดิมนะรสคัสตาร์ดเค้กนะคะ ที่กวางมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เป็นสปอนเซอร์ในช่องของกวางมาอย่างยาวนานนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของกวางนะคะ แล้วก็เข้ามา support นะคะ ในเรื่องของการทำคลิปต่างๆ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนอีกครั้งด้วยนะคะ ที่เข้ามาอัปเดตนะคะ ในช่องของกวางอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่ากวางจะลงคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ มีส่วนช่วยนะคะ ในการสนับสนุนช่องของกวางให้โตขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ แล้วยังไงกวางขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ สำหรับการเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะ ตอนนี้กวางเปิดอยู่นะคะ เพื่อนๆสนใจสามารถทักมาได้ และขอฝากโปรแกรมดูดวงสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะ เป็นการดูดวงผ่านไลน์นะคะ กวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีดูนะคะ 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะว่าเหตุผลที่เขา return กลับเข้ามา มาดูซิว่าเป็นเพราะอะไรกันนะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามา recheck ได้ตลอดนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เด้งขึ้นมาแล้วเพื่อนๆกำลังเจอสถานการณ์ที่มีแฟนเก่าคนรักเก่ากลับมาพอดีนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ค้นหาคำตอบให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ดูไว้เป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ อย่าเอาการพยากรณ์ของกวางมาตัดสินอะไรนะคะ สามารถมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ถ้ามันคาใจอะนะ โอเคค่ะสำหรับธาตุดินมังกรคือผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์พฤษภคือผู้ที่เกิด 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนากันย์คือผู้ที่เกิด 17 กันยาถึง 16 ตุลานะคะ ขอเปิดเป็นความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ ที่มีต่อธาตุดิน เขาได้ไพ่10 ดาบ ความคิดและก็ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณ ทำไมยังมีความห่วงใย ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันมาแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังแอบห่วงอยู่นะคะ ยังเหลียวหลัง หันมาห่วงใยคุณ ยังอยากที่จะติดต่อกลับมาอยู่นะคะ มีความรักอยู่ในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะจบกันไปแล้วนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลดสถานะลงมาเฉยๆนะคะ แต่ก็ยังอยู่ใน ระยะทางที่เรายังสามารถเจอกันได้อยู่ที่เคยเป็นแฟนกันอาจจะลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ มีความห่วงใยกันนะ ถึงแม้ว่า เราไม่ใช่แฟนกันแล้วบางอย่างเราทำแทนกันไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือส่งมอบความห่วงใยให้กันอยู่นะคะ แล้วทำไมถึงไม่กลับมาเป็นแฟนกันให้มันจบๆไป มันต้องมีเหตุผลอะไรล่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์เรากับเขาเดินกันไปต่อไม่ได้ อาจจะมาจากระยะทางหรือเปล่า สิ่งแวดล้อม สังคม สิ่งที่เป็นอยู่นะปัจจุบันนี้มันไม่ได้ support แล้วก็ไม่ได้เกื้อหนุนให้เรานั้นลงเอยกันได้ง่ายๆอะค่ะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันมาก่อนนะคะ รักกันก็กลับมาคืนดีกันสิคะ รออะไร ความห่วงใยคุณเนาะ แต่ว่าเขายังไม่สามารถแสดงออกอะไรมาได้ มากมายอะค่ะ เพื่อสื่อสารบ่งบอกคุณว่าเขาห่วงคุณนะ ทำได้เพียงแค่พูดนะคะ แต่การกระทำอาจจะทำไม่ได้ เหมือนที่เคยทำ เหมือนที่เคยเป็น คิดยังไงกับธาตุดิน เขาคิดยังไงกับธาตุดินนะคะ เขาไม่เข้าใจตัวเองเนาะว่าทำไมเขาถึงยังรู้สึกมากมายกับคุณขนาดนี้ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เรากับเขามันก็จบกันมาตั้งนานแล้วอะ มันไม่ควรมีสถานะอะไร ที่เราจะรู้สึกแบบนั้นได้อีก เขาก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ เขายังมีความหึงหวงกับคุณอยู่ ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว เขายังคงแอบ ส่องคุณนะคะ หรือดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกไปไหนไม่ได้ มันมีไพ่ soulmate ขึ้นมาด้วยอะ เขามีความเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถกลับมา ทวงสถานะเดิมคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่กวางยังไม่แน่ใจอะ มันเป็นด้วยเหตุผลอันใดที่คุณกับเขาไปต่อไม่ได้ กวางมองว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกัน เวลาที่เราแสดงความคิดเห็นใส่กันนะคะ มันจะต้อง ต่างฝ่ายต่างเอาชนะนะคะ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องนอกใจอย่างเดียวนะ ก็คือความคิดของเราหรือความเก่งที่มันมีความแตกต่างกันออกไปนะ มันก็อยากจะเอาชนะกันนะ เพราะมันอยากเอาชนะกัน มันก็อาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบหรือใช้คำพูดอะไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกแย่ลงไป กวางมองว่าน่าจะเป็นคุณทั้งคู่นั่นแหละนะที่ แสดงความเก่งกาจหรือแสดง power อะไรบางอย่างออกมา เคมีเราเข้ากันไม่ได้เลยค่ะ คือต่างคนต่างเก่งเกินอะ มันเป็นไพ่แบบเหมือนคุณก็เก่งเขาก็เก่ง นะ พอเวลาเราเถียงกันหรือเราโต้ตอบอะไรใส่กันอะ ต่างคนต่างไม่ยอม และนั่นน่ะมันเป็นที่มาของการที่เราอาจจะต้องลดสถานะลงมา จาก คนที่เคยเป็นแฟนกันรักกันอยู่ดีๆลองหันมาเป็นเพื่อนกันสิ มันอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจนะคะหรือว่าอาจจะมี ความรู้สึกที่อยากให้เกียรติกันก็คือเว้นระยะห่างเรื่องสถานะเพื่อลด damage การ action บางอย่างลงมาให้มันอยู่ในระดับความรู้สึกที่ดีนะคะและถามว่ารักกันไหมก็รักกันนะรักกันมากกว่าเพื่อนหรือรักกันมากกว่าสถานะที่เป็นอยู่แต่พอเป็นแฟนกันแล้วว่ามันทะเลาะกันเยอะเกินไปอะค่ะ ซึ่งเราทั้งคู่อะก็อยากจะรักษาระดับความรู้สึกที่ดีกันเอาไว้เหมือนกับถ้าเราเป็นแฟนกันไปแบบนี้หรือคบกันจริงๆจังๆแบบนี้ไปเรื่อยๆอะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะนะมันก็ต้องลดสถานะเพื่อลด action บางอย่างลงมาค่ะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าการเป็นแฟน มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับการเป็นเพื่อนและเขาก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นว่าการเป็นแฟนเป็นคนรักมันอาจจะไม่ดีเท่ากับว่าเราเป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราจะลดอีโก้กันลงมาพอเราเป็นแฟนเราเสมอภาคกันอย่างเงี้ย เราก็จะอีโก้ใส่กันแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ไปกันยากหรือเปล่า คือการที่เราเป็นคู่ชีวิตกันอ่ะมันต้องลดอีโก้กันคนละครึ่งนะคะถ้าเราไม่ลดไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่ปรุงอะไรเลยน่ะมันไปกันไม่ได้นะข้อเสียบางอย่างอะไรก็ตามที่มันมากเกินไปเหมือนคนทั้งคู่อ่ะมาเจอกันแล้วมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่แล้วเถียงเพื่อเอาชนะกันอ่ะต่อให้รักกันยังไงมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะมันจะเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะธาตุดินคะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาขอความคิดของคนธาตุดินหน่อย ธาตุดินคุณคิดยังไงคะ8 ดาบคุณบล็อกเขาเหรอ สิ่งที่คุณคิดก็คือ คิด คุณคิดยังไงอะ ยอมรับอะธาตุดินยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ถึงแม้เราพยายามอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่ในความรู้สึกของเราแค่ไหน แต่เราไม่สามารถที่จะ ไป control นะคะให้เขาทำอะไรอะไรตามแบบที่เราต้องการได้อะเหมือนเราต้องยอมรับหรือเปล่าว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆคือพยายามที่จะไปกันแล้วอะแต่ว่า สุขภาพจิตมันแย่ลงเขาก็ทำทุกอย่างไม่ได้ถูกใจเราซะทุกเรื่องเราก็ไม่ได้ทำอะไรถูกใจทุกอย่างให้สำหรับเขาได้เช่นกันอะแล้วพอ มันทำอะไรเหมือนไม่ถูกใจกันอะมันก็ทำให้จิตใจมันย่ำแย่อะค่ะฉะนั้นการที่ตัดจบความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณทั้งคู่อะเหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตก่อนแยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ในสิ่งที่ควรจะทำอะค่ะสักวันหนึ่งอาจจะมีความพร้อมนะคะที่จะกลับมา เป็นเหมือนเดิมก็ได้อะแต่ณปัจจุบันนี้น่าจะไม่อะคือคุณคิดแค่ว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเราเป็นคู่กันจริงๆสักวันหนึ่งจักรวาลก็คงเหวี่ยงให้เราทั้งคู่วนกลับมาคืนดีกันเองนั่นแหละ เหมือนธาตุดินคุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ แต่มันเป็นความรักที่เรายอมรับว่าเราเดินไปต่อกันไม่ได้ เหมือนเรายิ่งจับมือยิ่งรั้งกันไว้ มันยิ่งเจ็บเลือดมันยิ่งออก ฉะนั้นทางที่ดีควรปล่อยกันและกันไปให้เป็นอิสระนะคะ พอเราเป็นแฟนกันเหมือนเราชอบ control ซึ่งกันและกันหรือเปล่า ธาตุดินคุณก็ชอบ control เขาส่วนเขานะคะ ก็อาจจะ control คุณบางอย่างด้วยเช่นกัน มันเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ฉะนั้นการปล่อยกันไปมันอาจจะดีกว่า แต่การปล่อยกันไปแบบนี้มันก็ยังมีความรักความคิดถึงนะ ก็ยังคิดถึงกัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง move on จากความสัมพันธ์ นี้อะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเสียดาย เสียดายเสียใจ เราต้องจบกันทั้งที่เราก็ยังรักกันนะ ถึงแม้ว่าจะต้องเจ็บ แต่เพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ คุณต้อง strong นะคะ เนี่ยแต่ก็แบบมีแอบแบบมีใจไว้ คือซ่อนเขาเอาไว้ในใจอะธาตุดินอะแต่การแสดงออกของคุณนะ ก็อาจจะแสดงออกเหมือนคนก้าวร้าวใส่เขาหรือแข็งกร้าวใส่เขาหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เขา เดาความรู้สึกหรือเดาความคิดคุณออกอะค่ะว่าจริง ๆ แล้วว่าคุณก็ยังเก็บซ่อนเขาเอาไว้ในใจนั่นแหละ แต่ถ้าเรายังรั้งยัง อยู่ในโหมดของการติดต่อกันแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิต ได้ยากอะเพราะคุณก็จะวนเวียนอยู่กับเขาอะก็จะคิดถึงเขานู่นนี่นั่น ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ต่อไปอะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีอะค่ะ คุณก็เลยจำเป็นต้องบล็อกเขาไป นะคะ หรือ เขาอาจจะ take action กลับมานะคะ แต่คุณก็ อาจจะทำอะไรที่มันร้ายๆใส่เขากลับไปหรือเปล่าธาตุดิน ดินรู้สึกยังไงกับเขาเอ่ย ความรู้สึกของธาตุดินเหรอ คุณเว้นระยะห่างจากเขาเนาะ ถึงแม้ว่าใจอะโหยหานะ เหมือนแบบยังรักเขาอะแบบเวลาที่เรามีเวลาว่างอย่างเงี้ย คือในหัวมันจะแวบนึกถึงเขา ใจมันก็รู้สึกถึงเขา เราพยายามที่จะทำทุกอย่างให้เราเว้นระยะในการรู้สึกแล้วก็คิดถึงเขาให้มันน้อยลงไปกว่านี้อะค่ะ เขาอาจจะติดต่อคุณมาแหละ แต่คุณไม่ตอบนะคะ คุณพยายามฝืนใจกัดฟันกลืนเลือดตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่มี action ไม่มีการสื่อสารกับเขาว่าถึงแม้ว่าใจมันจะดิ้นรนแล้วอยากจะสื่อสารกับเขาแค่ไหนคุณก็พยายาม ที่จะเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะ อาจจะแบบว่าไม่คุยกับเขานะ แต่ก็รู้นะว่าเขายังส่องยังติดตามหรือยังอะไรอยู่ต่อให้คุณบล็อกเขาเฟซนี้เขาก็สามารถมีอีกเฟซหนึ่งเพื่อที่จะส่องคุณหรือมีช่องทางการดูความเคลื่อนไหวนะคะของตัวธาตุดินได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะพยายามปิดกั้นเขามากแค่ไหนนะคะเขาก็พยายามหาวิธีมาส่องดูคุณจนได้แหละธาตุดิน คิดถึงก็บอกคิดถึงเนาะมันมีความคิดถึงอะ คือแบบเราเดินหน้าต่อ1ก้าวถอยหลังอีก2ก้าวมันจะอยู่แบบนี้วนๆนะคะวนลูปแบบนี้ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปต่อนะธาตุดิน มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะธาตุดิน หนึ่งไม้เท้า มีโอกาสที่จะกลับมาเนาะจะเป็นยังไงอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์วนๆน่ะคนมันรักกันอ่ะรู้ว่าไปต่อไม่ได้นะแต่มันก็ยังมีแอบดันทุลังที่จะไปต่อคุณอาจจะพยายามถอยนะธาตุดินแต่เขาว่าพยายามตามคุณนะคะ พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ถึงแม้ว่านิสัยเราอาจจะแบบไปด้วยกันไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เฮ้ยพอเราเว้นระยะห่างกันไปสักพักหนึ่งเราก็วนกลับมา ทำทีท่าเหมือนจะคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้นะคะแต่ในสถานะที่เราลองปรับมาเป็นเพื่อนกันในใจลึกๆมันก็รักกันอยู่นั่นแหละมันความรู้สึกมันมากกว่าเพื่อนเพียงแค่ว่าสถานะที่เป็นอยู่ มันเป็นได้เพียงแค่เพื่อนเท่านั้นเอง แต่ในใจก็ แอบรักกันอยู่แบบนี้ค่ะ ทำไมไม่ลองปรับดูอะถ้าเราลอง ลดอีโก้กันลงมาสักนิดนึงกวางมองว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้คุณอาจจะไปกันได้ก็ได้อะมันติดตรงที่เราทั้งคู่ไม่ยอมกันอะพอเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเราทะเลาะกันแบบบ้านแตกมากเลยหรือว่าธาตุดินคุณกับเขาอะแต่พอเราเป็นเพื่อนกันหรือเราแบบ เป็นในสถานะที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันนะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะนะคะอาจจะมาเจอกันบ้างเดทกันบ้างหรืออะไรอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยนะมันน่าจะเป็น feel ที่ดีกว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือเปล่าถ้าเป็นแฟนกัน มันทำอะไรเกินขอบเขตได้ไงมันนอกกรอบ ในความสัมพันธ์ยังไงก็ได้อะคือมันจะทำอะไรก็ได้ถ้าเป็นแฟนกันฉะนั้นความเกรงใจหรือการให้เกียรติมันอาจจะลดลงมาหรือเปล่าแต่พอเราเป็นสถานะเนี้ยการให้เกียรตินะคะการประนีประนอมมันจะเกิดขึ้นไง feel แฟนกับ feel เพื่อนนะมันจะต่างกันมากเลยนะคะ feel แฟนมันจะใกล้ชิดสนิทสนมยังไงก็ได้แต่ feel เพื่อนอ่ะมันก็ บางอย่างอ่ะ มันต้องไม่อีโก้ใส่กัน ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา บทสรุปความสัมพันธ์ <laughs> โอเค feel เพื่อนก็ feel เพื่อนสรุปแล้วคือรักกันไม่ได้แต่ก็ยังอยู่ในสถานะที่ ไปไปกับกลับ ไปไปกับกลับมันต้องมี หลงลืมตัวของตัวเองบ้างแหละหลงลืมสถานะด้วยกันทั้งคู่อ่ะมันอาจจะสามารถทำอะไรเกินเลยได้ในขณะที่ยังมีสถานะเพื่อนมันใช้ความรักเป็นที่ตั้งหรือมีความรักนะคะเป็นที่ตั้งต่อให้จะเป็นสถานะอะไรก็ตามมันเหมือนคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะทำอะไรเกินขอบเขตนะถ้าวันนั้นบรรยากาศมันโรแมนติกมากๆนะถึงแม้มันจะได้สถานะแบบ feel เพื่อนก็ตามแต่คุณก็มีโอกาส ทำอะไรเกินเลยหรือทำอะไรผิดพลาดอ่ะมันอาจจะนึกถึงอดีตแล้วก็อาจจะจ้ำโบ๊ะนะคะ ใน feel เพื่อนนั่นแหละแต่ใจมันรักจบ นะคะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะว่ามีราศีใดบ้างนะคะ โอเคกวางเห็นเป็นชาวธนูเป็นชาวมีนเป็นชาวสิงห์เป็นชาวกรกฎนะคะเป็นชาวกันย์นะ มีชาวพิจิกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย